สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนครับ หัวซูมาอย่างใหญ่เลยครับ เมื่อตอนที่แล้วนี่ หัวนิดเดียวนะครับเนาะนี่หัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับหัว ครับเมื่อตอนที่ผมมาลงตอนแรกมันหัวนิดเดียวครับ นี่หัวใหญ่แล้วครับเนี่ย นี่ครับใบมัน ประมาณนี้แหละครับ
ตัดได้นะ
งานครับ นี่หัวใหญ่แล้วครับ หัวใหญ่กำลังจะตัดได้แล้วครับนี่ นี่ครับ เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนี่มานี่ หัวนิดเดียวหนึ่งครับ เนี่ยครับใบมันอะ ใบ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ตัดแล้วครับ เมื่อตอนผมมาใหม่ๆผมลงนี่ลงไว้นี่ หัวมันยังนิดเดียวอยู่เลยนะครับเนาะ แต่ตอนนี้มันหัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ใบเขาจะเหมือนผักชีลาวแล้วครับ แต่เขาเขาไม่กินไอ เขาไม่จะไม่กินหัวไอ้ไม่กินใบครับ กินหัวมัน เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ หัวมัน เมื่อตอนนั้นมันยังหัวน้อยๆอยู่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนหัว เป็นบางร่องยังยังไม่ใหญ่ครับ บางร่อง แต่ใกล้จะตัดได้แล้วครับ น่าจะประมาณอีกสักเดือนนึงแหละ อีกสักเดือนน่าจะตัดได้แล้วครับ นี่ครับหัวมันนะ หัวซูม่าจะเหมือนกับมือเลยครับ <laughs> หัวครับ หัว หัวยังน้อยๆอยู่ยังไม่ใหญ่ครับ หัวนิดเดียว นี่ครับให้ดูเงาเจ้าของเนาะวันนี้ วันนี้มันไม่มีไอ ไม่มีฝนครับมีตั้งแต่ตอนเช้า ไม่มีตอนเช้ากันเลย ถ่ายไปครับ เพราะว่า ไปทำงานกันไปทำงานจากที่เก่านะครับเนาะเป็นเดือนละ ก็เลยไม่ได้ถ่ายสักทีครับเลยถ่ายมันแนวเก่าๆเนี่ยครับเอาวิววิว บรรยากาศมาให้ดูก็แล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ พอดีมัน ตอนนี้เป็นช่วงเลิกงานครับ เพื่อนเดินข้างหน้าครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ รับชมนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ